ในโลกที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน มิตรภาพ หรือความรัก สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องเจอคือ คนไม่จริงใจ คนเหล่านี้อาจเข้ามาหาเราเพราะผลประโยชน์ซ่อนเร้น แรงจูงใจส่วนตัว หรือแม้กระทั่งเพื่อใช้ประโยชน์ชั่วคราว การมีทักษะในการอ่านคนออกว่าใครจริงใจหรือไม่เป็นเหมือนเกราะป้องกัน ที่ทำให้เราไม่ถูกเอาเปรียบ ไม่ถูกหลอก และสามารถเลือกคบคนได้อย่างฉลาดขึ้น บทความนี้จะพาคุณเจาะลึก สิบสอง วิธีอ่านคนไม่จริงใจ โดยอาศัยเทคนิคจิตวิทยา และการสังเกตพฤติกรรมอย่างละเอียด หนึ่ง รอยยิ้มที่ไม่เข้ากับแววตา คนจริงใจมักจะยิ้มทั้งปากและดวงตา เพราะความรู้สึกดีจริง ๆ จะสะท้อนออกมาจากภายใน แต่ถ้าสังเกตว่าคนบางคนยิ้มเพียงริมฝีปาก แต่ดวงตาไร้แววหรือดูแข็งทื่อ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีว่า เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างที่แสดงออก รอยยิ้มจอมปลอมถูกใช้เพื่อสร้างความประทับใจในระดับผิวเผิน แต่ข้างในกลับไม่ได้รู้สึกยินดีหรืออบอุ่นต่อคุณจริง ๆ จิตวิทยาการสังเกตที่เรียกว่า Duchenne Smile หรือรอยยิ้มแท้จริง คือรอยยิ้มที่มีกล้ามเนื้อรอบดวงตากระตุกขึ้นเล็กน้อย หากรอยยิ้มขาดองค์ประกอบนี้ แปลว่าอาจเป็นการเสแสร้ง สอง ใช้คำพูดเกินจริงเพื่อเอาใจ คนไม่จริงใจมักจะพูดเกินจริง หรือชมคุณมากเกินไปแบบไม่เป็นธรรมชาติ เช่น ชมทุกอย่างที่คุณทำ ชมจนเวอร์ ทั้งที่บางเรื่องคุณเองก็รู้ว่าไม่ได้สมบูรณ์แบบ การชมเกินความเป็นจริงเป็นเทคนิคทางจิตวิทยาที่ใช้เพื่อทำให้คุณรู้สึกดีกับเขา รู้สึกว่าเขาชื่นชมคุณ แต่แท้จริงแล้วมันคือการใช้คำพูดเพื่อประโยชน์ส่วนตัว หากคนหนึ่งชมคุณจนรู้สึกแปลกหรือไม่สมเหตุผล นั่นเป็นสัญญาณว่าคำพูดอาจจะไม่ได้ออกมาจากใจ สาม หลีกเลี่ยงการสบตานานๆ การสบตาเป็นหนึ่งในสัญญาณทางภาษากายที่ชัดเจนที่สุด คนที่จริงใจมักจะสบตาอย่างมั่นคง แต่ไม่จ้องจนเกินไป ในทางกลับกัน คนไม่จริงใจมักจะหลบตาหรือสบตาเพียงชั่วครู่แล้วเบนหี เพราะกลัวถูกจับได้ว่ากำลังโกหก การไม่สามารถสบตาได้นานแสดงให้เห็นถึงความไม่มั่นคงในใจหรือการพยายามซ่อนบางอย่าง บางครั้งพวกเขาอาจพยายามสบตานานเกินไปเพื่อชดเชย แต่คุณจะรู้สึกถึงความแข็งและไม่เป็นธรรมชาติของสายตานั้นได้ สี่ คำพูดกับการกระทำไม่สอดคล้องกัน หนึ่งในวิธีจับคนไม่จริงใจได้ดีที่สุดคือ ดูว่าเขาพูดอย่างไรและทำอย่างไร ถ้าคำพูดเต็มไปด้วยความหวังดี แต่การกระทำกลับไม่เคยเป็นแบบนั้น นั่นคือสัญญาณชัดเจน เช่น บอกว่าจะช่วยเหลือ แต่ไม่เคยช่วยจริง ๆ หรือพูดว่าห่วงใย แต่ไม่เคยแสดงออกเมื่อคุณมีปัญหา จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า incongruence คือความไม่สอดคล้องระหว่างสิ่งที่แสดงออกและสิ่งที่อยู่ภายใน การจับความไม่ตรงนี้เป็นกุญแจสำคัญในการแยกแยะความจริงใจ ห้า เปลี่ยนอารมณ์รวดเร็ว คนไม่จริงใจมักจะควบคุมอารมณ์ของตนเอง เพื่อสร้างภาพที่อยากให้คุณเห็น แต่เพราะมันไม่ใช่ความรู้สึกแท้จริง จึงไม่สามารถคงอารมณ์นั้นไว้ได้นาน คุณอาจสังเกตได้ว่าเขาเปลี่ยนโทนเสียง สีหน้า หรือพฤติกรรมรวดเร็วผิดปกติ เช่น จากที่ยิ้มแย้มดีอยู่ดี แต่อยู่ใดก็กลายเป็นเฉยชา หรือหงุดหงิดง่ายโดยไร้เหตุผล ความไม่คงเส้นคงวาเหล่านี้บ่งบอกถึงการเสแสร้งมากกว่าความจริงใจ หก ชอบพูดถึงตัวเองมากเกินไป ในบทสนทนาธรรมชาติ คนที่จริงใจจะสนใจคุณ ฟังคุณ และถามถึงคุณอย่างแท้จริง แต่คนไม่จริงใจมักจะใช้การพูดถึงตัวเองเป็นศูนย์กลางของบทสนทนา เขาเล่าถึงความสำเร็จ คุณค่า หรือประสบการณ์ของตนเอง เพื่อทำให้คุณมองว่าเขาน่าสนใจ หรือควรค่าแก่การคบหา แต่แท้จริงแล้วเขาไม่ได้สนใจคุณมากนัก การไม่สามารถฟังอย่างตั้งใจ หรือไม่ถามไถ่เรื่องของคุณ เป็นสัญญาณชัดเจนของความไม่จริงใจ เจ็ด ใช้คำว่า เราจะ บ่อยเกินไปแต่ไม่เคยทำ คำว่าเราจะมักถูกใช้เป็นสัญญาณในอนาคต เช่น เราจะไปเที่ยวด้วยกันนะ หรือเราจะช่วยคุณแน่นอน แต่ถ้าสังเกตว่าคนบางคนใช้คำนี้บ่อยมาก แต่ไม่เคยลงมือทำจริง ๆ เลย แสดงว่าพวกเขาใช้คำพูดเพื่อสร้างความหวังเพียงอย่างเดียว เทคนิคนี้เรียกว่า future faking ในจิตวิทยาความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นการสร้างภาพอนาคตร่วมกันเพื่อทำให้คุณไว้ใจ แต่ไม่เคยมีการทำให้มันเกิดขึ้นจริง แปด. หลีกเลี่ยงคำถามตรงๆ ถ้าคุณถามคำถามสำคัญเช่น คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือคุณตั้งใจจริงหรือเปล่า แล้วอีกฝ่ายตอบแบบหลีกเลี่ยง เปลี่ยนเรื่อง หรือใช้คำตอบกำกวม นั่นเป็นสัญญาณของความไม่จริงใจ เพราะถ้าเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจ คนจริงใจจะตอบอย่างตรงไปตรงมา แม้อาจไม่สวยหรู แต่คนไม่จริงใจจะพยายามหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ว่า ตัวเองไม่ได้คิดหรือรู้สึกอย่างที่แสดงออก เก้า. ภาษากายไม่สอดคล้องกับคำพูด จิตวิทยาการสื่อสารบอกเราว่า มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของการสื่อสารเป็นภาษากาย หากคนหนึ่งบอกว่าดีใจ แต่ร่างกายแข็งทื่อ ไม่ขยับ หรือท่าทางไม่เปิดใจ เช่น กอดอก ถอยห่าง แปลว่าสิ่งที่เขาพูดไม่ได้ตรงกับความจริงใจที่อยู่ภายใน ภาษากายเล็กๆ เช่น การขยับเท้า การเคาะนิ้ว หรือการยืนเอียงตัวออกจากคุณ ล้วนสะท้อนความรู้สึกไม่สบายใจและการเสแสร้งได้อย่างดี สิบ. ชอบปรับเปลี่ยนท่าทีตามสถานการณ์ คนไม่จริงใจมักจะไม่มีตัวตนที่ชัดเจน แต่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ท่าที หรือแม้แต่ความเห็นตามสถานการณ์ เพื่อทำให้ตัวเองดูเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน เช่น ถ้าอยู่กับกลุ่มนี้ก็เห็นด้วยอย่างหนึ่ง แต่พออยู่กับอีกกลุ่มกลับพูดตรงข้าม การขาดความมั่นคงทางความคิด และการเปลี่ยนแปลงท่าทีตลอดเวลา แสดงว่าพวกเขาไม่ได้จริงใจ แต่เพียงต้องการเอาตัวรอด หรือหาผลประโยชน์เท่านั้น สิบเอ็ด ไม่เคยอยู่ตรงนั้นเวลาเราต้องการจริงๆ หนึ่งในการพิสูจน์ความจริงใจง่ายที่สุดคือ ดูว่าเมื่อคุณลำบาก เขาอยู่ตรงนั้นไหม คนไม่จริงใจมักจะอยู่กับคุณเฉพาะเวลาที่มีประโยชน์ หรือเมื่อทุกอย่างราบรื่น แต่หากถึงเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ เขาจะเลี่ยง ไม่พร้อม หรือหายไป นี่คือสัญญาณสำคัญที่แสดงว่า เขาไม่ได้จริงใจกับคุณ แต่แค่แวะมาในชีวิตเพื่อผลประโยชน์ชั่วคราว สิบสอง ลักษณะการหัวเราะและเสียงที่ไม่เป็นธรรมชาติ เสียงหัวเราะหรือโทนเสียงเป็นสิ่งที่หลอกกันได้ยาก คนจริงใจจะหัวเราะด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย แต่คนไม่จริงใจมักจะหัวเราะเกินจริง หรือหัวเราะแบบฝืนฝืนๆเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ เสียงหัวเราะที่ไม่เป็นธรรมชาติมักจะสั้น แข็ง หรือขาดพลังของความรู้สึก ในขณะเดียวกัน โทนเสียงพูดก็สามารถบอกความจริงใจได้ เช่น ถ้าโทนเสียงสูงหรือต่ำผิดธรรมชาติ อาจเป็นสัญญาณว่าพวกเขากำลังควบคุมตัวเองเพื่อปกปิดบางอย่าง บทสรุป การอ่านคนไม่จริงใจไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะหลายคนเก่งในการเสแสร้ง แต่ด้วยเทคนิคทางจิตวิทยาและการสังเกตอย่างละเอียด เราสามารถจับสัญญาณเล็กๆ ที่บ่งบอกความไม่จริงใจได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษากาย น้ำเสียง การสบตา หรือแม้แต่ความไม่สอดคล้องระหว่างคำพูดกับการกระทำ หากคุณสามารถฝึกอ่านและแยกแยะสิ่งเหล่านี้ได้ คุณจะมีเกราะป้องกันที่แข็งแรงขึ้นในชีวิต และสามารถเลือกคบคนได้อย่างฉลาด ไม่เสียเวลาและไม่ตกเป็นเหยื่อของความไม่จริงใจอีกต่อไป